ฝนตกนะคะเพื่อนๆ ตก1 นาทีค่ะ หยุดซะแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศหลังฝนตกกันนะคะ มาชมต้นไม้ดอกไม้นะคะ ถนนเปียกอยู่นะคะ ตกแค่นาทีเดียวนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้หยุดแล้วฝนนะคะ มาชมไม้ประดับดีกว่านะคะ สวยจังเลยนะคะ ไม้ประดับ สวยมากๆนะคะ ไม้ประดับ ตรงนี้ก็มีนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ บอนสีก็มีหลายอย่างนะคะ อากาศเย็นจังเลยนะคะ สังเกตดูลมนะคะ ลมพัดไม้ประดับนะคะ ฟังเสียงนกนะคะเพื่อนๆ นกร้องเพราะจังเลยนะคะ ร้องเพราะมากๆ หลังฝนตกนะคะ ก็มาชม ต้นไม้ไม้ประดับนะคะ มันตกแค่นาทีเดียวนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ